ไปหยุ่งๆ
เนี่ยพี่น้องเอ้ย วันนี้ตัวข่อยก็สิมาเฮ็ดไอ้อิหยังแน่ ส้มผักเด้
ส้มผักเฮ็ดไปแล้วรอบนึง เฮ็ดรอบที่สอง
นี่ เฮ็ดไปแล้วรอบหนึ่งพี่น้อง นี่เนาะ สิมาเฮ็ดรอบที่สอง มีผักก็สิมีผักกะหล่ำ หัวหอม เอามาเป็นต้นหอม แล้วก็ยังอีกแม่เอ้ย ต้นกระเทียมนี่ใส่
ต้นกระเทียม
นี่แล้วก็ต้นกระเทียมป่าพี่น้องเอ้ย ไปเก็บมาเมื่อวานนี่ พุ่นนะ นั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็มาคั่นบัดเนี่ย คั่นเอาน้ำออกพี่น้อง คั่นเข้าไป
เอากลิ่นออกไหม
กลิ่นออก น้ำออกน้ำมัน
น้ำออก น้ำออกก็ได้แห้งดี
เพิ่นนะเนี่ย
กันมันเฮาประหยัดนะ
เพิ่นนะ <laughs> ผู้สอนนะ ผู้แม่เพิ่นนะ
เอาน้ำออก เอาน้ำออกดูๆ แห้งดี อันมันเหม็นน่ะมันออก
เพิ่น
บัดนี้เฮากินมันสิบ่เหม็น มันจะจืด
ล้างออกจักหน่อย
ล้างกลิ่นออก ล้างกลิ่นกระเทียม หัวหอมออก แล้วก็คั่นอีก
กันมันเป็นโคโลคลี มีดผ่าหัวมัน ผ่าแล้วก็วางไว้ ผ่าไว้ก็คั่น มันคั่นบ่
โอ้ย
แน่นว่าน่ะ
นี่พี่น้อง คั่นเอาน้ำออกสักสองสามน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย นี่
มันค่อยบ่เหม็น
เพิ่นนะ
ไปกินแซ่บ
เพิ่นนะ นี่ผาหน่อยอะ
สองสามน้ำ สามน้ำหมดแล้ว น้ำที่เอาเอาเลยนะ
เสีย
น้ำที่ก็ปั้นแน่นๆ ปั้นเอาน้ำออกแล้ว ปั้นให้น้ำเหม็นออกเขียวๆ น่ะ
เออ พอออกปุ๊บก็มาปรุงเต็มบัดเนี่ยเนอะ
นะ
พอปั้นน้ำออกก็มาปรุงเต็มบัดเนี่ย
เออ
เออ
ซาออกบัดน่ะ อันมันเป็นก้อนโคโลกะเลมือเฮาซา ซาออกบัดน่ะ ผงชูรสลง น้ำตาลลงจักหน่อย
เออ
เกลือลงจักหน่อย
เออ
ปั้นเอาเลยบัดน่ะ ปั้นเอาชิมน้ำมันว่าบัดน่ะ กูเฮ็ดส้มน่ะ กูแว่น กูตำ ตำแล้วบัดนี้ กูตำกระเทียม ตำหยัง บัดนี้ตำแล้วก็
เอาปั้นออกบัด
ตำกิ้งลงซิมเพิ่นว่า แซ่บ
ปั้นน้ำออกบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ออกแล้ว อันนี้
เออ บัดนี้
แล้ว
เอาใส่เกลือ
บัดนี้มาปรุงบัดนี้
ปรุง เกลือไม่ต้องใส่เยอะ
เอาแจ็คมัน
นี่เกลือ
เผ็ดแล้วยาย
เออ สามน้ำ น้ำที่เอา
รสหน่อยหนึ่ง
ผงชูรส
น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
น้ำตาล
พอ เป็นพิธีแค่นั้น
พอได้แซ่บ พอนัว
จบสำหรับพี่น้องเอ้ย
จบ
ใส่ข้าวน้ำเพีย
เอาข้าวมา
นี่ข้าวเจ้าเลยพี่น้อง
ต้องเลย
นี่เอาข้าวเจ้าเลยล่ะใส่อะพี่น้องเอ้ย
ใส่ไปเลย
ได้น้อยเดียว
นี่มันจะได้เปรี้ยวเร็ว นี่
ชิมเบิ่งหั่นวะ
แบบเนี้ย
ชิมเบิ่งปากเขานะ พอดีบ่
ใส่ ซ้ำใส่เนาะ
แบบเนี้ย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นจั่งใด ส้มผักพี่น้อง <laughs> ส้มผัก มื้อนี้เฮาก็มาพักไว้ ใส่กระป๋อง ใส่กระป๋องไว้พี่น้องเอ้ย ประมาณ 2-3 มื้อกินจะได้มัน เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ไว้จัก 2-3 มื้อ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่แล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว